สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าจะมาแบ่งปันเรื่องปุ๋ยมูลไส้เดือนสำหรับใส่บำรุงต้นไม้ ใครที่ชอบปลูกต้นไม้แนะนำเลยนะคะ ป้าลองใช้แล้วได้ผลดีจริงๆค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักเรื่องของมูลไส้เดือนกันก่อนนะคะ มูลไส้เดือนคือปุ๋ยไส้เดือน หรือปุ๋ยหมักมูลไส้เดือน ปุ๋ยไส้เดือนมีลักษณะเป็นเศษอินทรีย์วัตถุที่ไส้เดือนกินเข้าไปแล้วย่อยสลายออกมาเป็นมูลที่มีประโยชน์ เป็นเม็ดร่วนสีดำหรือสีน้ำตาล โปร่งเบา ระบายน้ำและระบายอากาศได้ดี มีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช มาดูกันว่ามูลไส้เดือนใช้ได้กับต้นไม้ประเภทไหนกันบ้างนะคะ ใช้ได้กับต้นไม้ทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ดอก ไม้ใบ ไม้ประดับ ไม้กระถาง หรือพวกกล้วยไม้ก็ใช้ได้ค่ะ อีกประเภทก็จะเป็นพวกไม้ผล สนามหญ้า นาข้าว และผักสวนครัวทุกชนิดนะคะ สามารถใช้ได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องประโยชน์ของมูลไส้เดือนกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อแรกนะคะ มีธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารสำรองที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช
ข้อที่สอง อุดมไปด้วยจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ช่วยให้พืชเจริญเติบโตเร็ว ทนต่อโรคและแมลงค่ะ สาม มีฮิวมัสช่วยกักเก็บธาตุอาหาร และปรับโครงสร้างดินให้ร่วนซุย ข้อที่สี่ ช่วยเร่งราก เร่งดอก บำรุงต้น บำรุงผล และบำรุงใบค่ะ มาดูวิธีการใช้มูลไส้เดือนกันนะคะ ว่าใช้ยังไงกันค่ะ ถ้าเป็นไม้กระถางนะคะ ใช้โรยหรือฝังดิน หนึ่งถึงสาม ช้อนโต๊ะทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วันค่ะ ถ้าเป็นแปลงปลูกใช้โรยหรือฝังดิน ครึ่งกิโลถึง หนึ่ง กิโล ต่อพื้นที่ หนึ่ง ตารางเมตร ทุกๆ สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ ถ้าเป็นไม้ยืนต้นนะคะ ใช้โรยหรือฝังดินรอบทรงพุ่ม หนึ่งถึงสาม กิโลกรัม ทุกๆ สามถึงสี่ เดือนค่ะ
อันนี้เป็นต้นกล้วยไม้ที่ป้าปลูกไว้นะคะ จากที่ไม่ได้ดูแลมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ต้นก็เริ่มโทรมใบเหลืองรากก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วไม่เคยออกดอกเลยค่ะ หลังจากใช้มูลไส้เดือนต้นก็เริ่มแข็งแรงขึ้น ใบเริ่มเขียว แล้วก็รากก็ออกเป็นสีขาว บางกระถางก็เริ่มออกดอกค่ะ กระถางหนึ่งป้าจะใส่มูลไส้เดือนประมาณ สองถึงสาม ช้อน หรือมากกว่านั้นถ้าต้นไหนที่ว่าดูแล้วไม่แข็งแรงนะคะ หลังจากใส่มูลไส้เดือนแล้วก็ฉีดน้ำให้ชุ่ม ไม่แนะนำให้ใช้สายยางนะคะ เพราะว่ามูลไส้เดือนจะไหลออกไปหมด ใส่บำรุงทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วันแล้วหมั่นรดน้ำให้สม่ำเสมอนะคะ ก็จะได้ต้นที่แข็งแรงแล้วออกดอกสวยงามแบบนี้ให้ชมกันค่ะ ใครสนใจลองไปทำดูได้นะคะ ป้ารับรองว่าได้ผลดีจริงๆ
ช่วงนี้หลายคนอาจจะอยู่บ้านนะคะ ลองหาต้นไม้มาปลูกดู หรือดูต้นไม้ดอกไม้ที่เราปลูกไว้แต่ไม่มีเวลาดูแลนะคะ เอามาใส่ปุ๋ยบำรุง ก็จะได้ต้นไม้ที่สวยงามเนาะ ออกดอกให้เราชื่นชม เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่รักต้นไม้ แล้วยังช่วยผ่อนคลายความเครียดให้เราด้วย เพราะช่วงนี้หลายๆคนอาจจะเหนื่อยและท้อ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจสู้กันต่อไปนะคะ คลิปหน้าป้าจะพาไปชมการปลูกผักสวนครัวง่ายๆกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ